สวัสดีค่ะหมอทิพย์ปณิชา วันนี้มาทำนายคนที่เกิดวันที่เจ็ดและแปดและเก้านะคะสำหรับคนที่เกิดวันที่เจ็ดเขาบอกว่าดวงของคุณเนี่ยตกดาวพระเคราะห์น้อยนะจะต้องจมอยู่กับความทุกข์ที่ยาวนานเรื่องใดเรื่องหนึ่งต้องแก้ไขนะคะนะคุณจะเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงและมักจะแก้ไขปัญหาด้วยตัวตนของคุณเองโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครส่วนคนที่เกิดวันที่แปดคุณตกพลังงานพระราหูดวงชะตาของคุณจะมีปัญหาและอุปสรรคเข้ามาบ่อยมากๆถ้าหันไปบูชาพระราหูนะกราบไหว้ด้วยของดำหรือบูชาด้วยธูปดำนะคะ ทุกวันพุธจะเป็นการดีนะจะทำให้เกิดเม็ดเงินและเงินเข้าออกได้โดยจะเป็นพลังงานเงินทางสีเทาก็ได้นะคะส่วนคนที่เกิดวันที่เก้าเขาบอกว่าดวงชะตาของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงดูแลนะคุณต้องประพฤติทางธรรมสวดมนต์ปฏิบัตินะและก็อุทิศบุญกุศลบ่อยๆจะโชคดีนะคะวันนี้บ๊ายบายนะสำหรับคนเกิดทั้งสามวันพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ